นั่งตรงทางออกฉุกเฉินบนเครื่องบินใครที่นั่งไม่ได้บ้างมาฟังค่ะ แน่นอนที่นั่งตรงนี้เนี่ยคนที่นั่งเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แอร์จะต้องเลือกมาเป็นผู้ช่วยนะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแอร์จะต้อง select helper ก็คือว่าจะต้องเลือกคนที่จะมาช่วยแอร์ได้ ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินหรือว่าการอพยพมาก่อน แต่ว่าแอร์สั่งให้ทำอะไรก็ต้องช่วยเหลือแอร์ได้ ประเด็นเลยก็คือว่ามันจะมีคนบางประเภทที่ไม่สามารถนั่งได้ แต่ว่าหลายคนอยากจะนั่งเหตุผลเพราะว่าการนั่งตรงนี้มันจะทำให้การยืดขา เพราะว่ามันมี space เยอะมันเลยทำให้เขาสามารถที่จะยืดขาได้กว้างแล้วก็สบายออกง่ายไปห้องน้ำง่าย ก็เลยอยากจะนั่งกัน แต่อย่าลืมว่าคนดังต่อไปนี้คือนั่งไม่ได้ค่ะ คนที่อายุต่ำกว่า 15 ปี อันเนี้ยนั่งไม่ได้ อย่างที่ 2 ก็คือว่าคนที่สมรรถภาพทางกายไม่ดี อันเนี้ยไม่ได้ ที่3เลยนะคะก็คือคนที่ทุพพลภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นวีลแชร์ก็คือไม่สามารถเดินได้ต้องใช้รถวีลแชร์นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่ตาบอดนะคะ หรือว่าคนที่หูหนวก อันเนี้ยก็ไม่สามารถนั่งได้ และที่สำคัญเลยก็คือว่าคนที่นั่งตรงเนี้ยจะต้องเป็นคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าอย่างครูฝ้ายเคยเจอล่าสุดนะ เป็นผู้โดยสารชาวเวียดนาม ดูแข็งแรงบึกบึนทุกอย่าง แต่พอเวลาครูฝ้ายไป confirm ปั๊บเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารได้เพราะว่าเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ไม่สามารถนั่งได้นะคะที่เนี้ยก็ยังมีคนที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ที่มากับลูกที่อายุต่ำกว่า 15 แต่ว่าลูกนั่งอยู่ด้านหลังแถว 2 แบบเนี้ยก็ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาจะไม่สามารถช่วยคนอื่น แต่ว่าเขาต้องช่วยลูกเขาก่อน เขามีห่วง ฉะนั้นก็เลยนั่งไม่ได้ และสุดท้ายก็คือคนที่ไม่ต้องการช่วยเหลือด้านนี้ ก็คือฉันอยากนั่งแต่ว่าฉันไม่ต้องการช่วย แบบนี้ก็นั่งไม่ได้ค่ะ